สวัสดีจ้า วันนี้ก็เป็นวันหยุด 10 วัน พรุ่งนี้ก็ไปทำงานแล้วจ้ะ คอยลุ้นกัน ลุ้นว่าเขาจะจ้างออกไหม วันนี้ก็แดดร้อนจ้ะ นอนอยู่ใต้ต้นมะม่วง แดดร้อนทุกวันเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ไปลุ้นดู แดดร้อนมากเลยจ้ะ เขาจะเอาพนักงานออกครั้งที่สอง ไม่รู้ว่าจะมีชื่อไหมเนาะจ้ะเนาะ ลุ้นกันต่อไป แดดร้อนมากเลย แดด นอนอยู่ใต้ต้นมะม่วง ตอนนี้ก็บ่าย 2 กับบ่าย 3 แต่ว่าแดดก็ยังร้อนอยู่จ้ะ ข่าวเขาก็บอกว่าจะมีพายุลูกใหม่เข้ามา เจ้าพอมันร้อน เอ้า ร้อน กลางคืนก็ร้อน นอนร้อนกลางคืน อาบน้ำวันหนึ่งสามที ที่อาบน้ำ ร้อนมากเลยจ้ะตอนนี้ มีแต่คนอยู่บ้านใครบ้านมัน บ้านข้างๆ กัน นู่นบ้านมันก็อยู่กระท่อมเขา ท่อมหน้าบ้าน <laughs> บ้านนี้ยังไม่มีกระท่อมเลย อยู่ใต้ต้นมะม่วงจ้ะ ใต้ต้นมะม่วง ยังมีต้นมะม่วงอยู่ ไม่งั้น โอ้ย อยู่ในบ้านร้อน ไม่รู้จะทำยังไง ก็คอยลุ้นกันจ้าว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง โทรคุยกับเพื่อนแล้วว่า เอ็งจะโดนไหม <laughs> ทำงานพรุ่งนี้ 10 วันก็ไม่ได้มานอนเปลอย่างงี้หรอกจ้ะ ไปถากรุ่นตะไล ดูหน้า ดำมืด เองก็เวลาว่างเองก็ทำงานเองเนาะจ้ะเนาะ เวลามีงานทำประจำเราก็ไปทำงานประจำ แต่ว่าถ้าว่างจากที่เขาให้หยุดเองก็ไปไร่ไปสวนของเอง แต่ก็ยังดีที่เขาให้หยุดนี่ เขาก็ยังจ่าย 75% จ้า หยุด 10 วัน ไม่รู้ว่าเขาจะให้หยุดอีกไหม หรือว่าเขาจะจ้างออกก็ไม่รู้ ต้องลุ้น <laughs> นาทีนี้ต้องลุ้นอย่างเดียว ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกจ้ะ สบายสบาย ก้อนเมฆ อู้น ก้อนเมฆ ฝนเริ่มตั้งเค้ามาแล้ว ไม่รู้มันจะตกไหม ตั้งเค้ามา นู่นก็เค้า แต่วันนี้ร้อนสุดยอดเลยจ้ะ ร้อนมาก ร้อนอย่างคัก ก็ไม่มีอะไรมากหรอกจ้ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสบายๆ ที่แบบ ในวันพักผ่อน 10 วันนะเนาะจ้ะเนาะ เป็นอะไรที่แบบ พูดไม่ออก เข้าใจบริษัทอยู่จ้ะ ส่วนน้องที่เขาออกไปก็ น้องที่อยู่แผนกเดียวกันเขาออกไปก็ตอนนี้ก็รถล้ม รู้สึกว่าแขนหัก ก็เลยโทรไปถามว่าเป็นยังไง โอ้ย โดนจ้างออกแล้วก็ยังรถไปล้มแขนเงาะหักอีกเนาะจ้ะเนาะ ไม่มีอะไรมากมายดอกจ้ะคลิปนี้ <laughs> โอ้ย คลิปของคนว่างงาน นอนอยู่ร่มเปลนี่แหละจ้า โอ้ย สุดยอดแดด ร้อนมาก พรุ่งนี้ก็ต่อสู้กันไปจ้ะ คอยดูว่าผู้จัดการจะว่ายังไง ก็ลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะ ลุ้นกันอยู่ <laughs> ต่างคนต่างลุ้น ว่าเองจะเอายังไงดี เอา ถ้าเขาให้ออกก็ต้องออกละจ้า ถ้าเขาคัดพนักงานออก บ้านข้างกัน อยู่กระท่อม นู่นกระท่อม ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกจ้ะ คลิปนี้ก็สบายๆ เนาะจ้ะเนาะ รอลุ้นว่าเดี๋ยวจะมาทำให้ดู โอ้ย ทำคลิปต่อไปให้ดูว่าจะอยู่ <laughs> หรือไม่อยู่ ถ้าไม่อยู่เราก็มาทำไร่ ก็แล้วแต่บริษัทจ้ะ เพราะว่าพนักงานมันเยอะ แล้วเขาก็ส่งออกไม่ได้ ก็เข้าใจเขาเนาะค่ะเนาะ น้องๆ คนไหนที่เขาออกเนี่ย แต่บริษัทเขาก็จ่ายอยู่จ้า 6 เดือน เขาจ่ายให้ 6 เดือน ก็เขาก็ได้หลายกันอยู่จ้ะ อยู่ตามอายุงาน ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ คลิปนี้จ้ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามากด เข้ามาดู กดติดตาม กดกระดิ่ง กดอะไรให้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ